สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงต้อนรับประธานาธิบดีโจ ไบเดนและสนทนากันด้วยมิตรไมตรีอันแนบแน่น เที่ยงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ประธานาธิบดีโจ ไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาพร้อมภริยาเดินทางมาเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสณพระราชวังวาติกัน ทั้งสองสนทนาการเรื่องการอพยพย้ายถิ่น การคุ้มครองสิทธิมนุษยชน และการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สำนักข่าววาติกันแถลงว่าในระหว่างการสนทนาอันเปี่ยมด้วยมิตรไมตรี ทั้งสองได้พูดคุยกันถึงความมุ่งมั่นที่จะร่วมกันปกป้องและดูแลโลก สถานการณ์ด้านสุขภาพและการต่อสู้กับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตลอดจนปัญหาเรื่องผู้ลี้ภัยและการให้ความช่วยเหลือบรรดาผู้อพยพ การคุ้มครองสิทธิมนุษยชน รวมถึงสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาและมโนธรรมของผู้คน
Che arriva a Roma e segnala San Pietro. Il messaggio della pace
ที่สุดทั้งสองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องสถานการณ์ระหว่างประเทศในปัจจุบัน
che ho firmato
รวมถึงในบริบทของการประชุมสุดยอด จี ยี่สิบ ที่กรุงโรม และการส่งเสริมสันติภาพในโลกผ่านการเจรจาทางการเมือง
Agli occhi.
Thank you, thank you, thank you.
Grazie signore.